สมาชิกถามมาวิธีการเสียบยอดมะม่วงสำหรับมือใหม่วิธีไหนติดเร็ววันนี้ผมจะมาทำให้ดูครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองสมาชิกนะครับก็เป็นสมาชิกที่ติดตามทางช่องมานานนะครับก็คอมเมนต์กันไว้แล้วผมเพิ่งจะมีเวลาทำแล้วก็มีตัวอย่างที่จะเอามาประกอบวิดีโอนะครับพอดีสมาชิกเนี่ยเขาถามว่าการเสียบยอดมะม่วงนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเสียบยอดเนี่ยตามตามวิดีโอที่ทางช่องเนี่ยได้ลงไว้เนี่ยวิธีไหนที่ได้ผลเร็วแล้วก็ไม่ค่อยเจอปัญหาก็ให้แนะนำทีนะครับวันนี้ก็เลยมาทำเป็นวิดีโอให้กับสมาชิกที่ถามคำถามเข้ามานะครับแล้วก็สมาชิกท่านอื่นที่สนใจในเรื่องของการเสียบยอดมะม่วงนะครับ ทางสวนนะครับมีวิธีการเสียบยอดมะม่วงอยู่สองรูปแบบนะครับก็คือรูปแบบที่หนึ่งคือเป็นรูปแบบการเสียบยอดแบบนำต้นตอเข้าถุงอบนะครับหลังจากที่เสียบยอดไปแล้วเราจะนำต้นตอเนี่ยไปอบในถุงนะครับประมาณยี่สิบห้าวันนะครับแล้วก็จะนำออกจากถุงเอามาตั้งให้เขาแตกยอดบางทีมันก็จะแตกยอดในถุง แล้วก็เราก็จะนำต้นออกมาวางข้างนอกนะครับรวมทั้งถ้าเขาแตกยอดแล้วเราก็จะทำการถ่ายถุงนะครับเป็นถุงที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเรียกว่าเวลาเอาออกมาจากถุงแล้วเพราะว่ายอดเป็นเชื้อราเนี่ยเราก็จะตัดยอดออกนะครับแล้วก็นำต้นตอไปเสียบยอดใหม่อีกครั้งอันนี้ก็คือในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองนะครับก็คือเป็นการทำแบบ เสียบยอดโดยการใช้พาราฟิล์มนะครับซึ่งพาราฟิล์มเนี่ยทางสวนก็จะนำมาใช้สำหรับ ต้นพันธุ์ที่สมาชิกสั่งซื้อกันมาที่ไม่ได้เยอะมากห้าต้นสิบต้นแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นพาราฟิล์มพันเพื่อให้ยอดเนี่ยแตกทะลุออกมาเองนะครับแล้วก็ต้นไม่ต้องเอาเข้าอบปัญหาเรื่องของเชื้อราไม่มีแต่ถ้าในเรื่องของการประกบแผลหรือในเรื่องของการพันพาราฟิล์มไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะมีผลนะครับต้องบอกว่า ตรงนี้เองผมจะบอกเทคนิคทั้งหมดแล้วก็ข้อดีข้อเสียทั้งหมดทั้งสองวิธีนะครับเพื่อที่จะฟันธงว่าวิธีไหนที่มันดีที่สุดนะครับสำหรับผมมองว่ามือใหม่ที่จะทำการเสียบยอดมะม่วงนะครับ มองว่าการเสียบยอดแบบการใช้พาราฟิล์ม จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่าถ้าทำไม่เยอะไม่ได้ทำจำนวนเหมือนการนำต้นเข้าถุงอบ ก็ให้ใช้เป็นแบบพาราฟิล์มจะทำให้ ต้นมะม่วงที่เราอยากจะเสียบยอดเนี่ย เราสามารถ เสียบยอดได้แล้วไม่พบปัญหาเท่ากับแบบทำทำแบบถุงอบนะครับแล้วถุงอบทำไมถึงพบปัญหาต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า การนำต้นตอมะม่วงนะครับที่เป็นต้นตอแบบนี้ที่อายุประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับต้นประมาณเท่าดินสอ เราจะนำเขามาเสียบยอดนะครับแล้วเราก็จะนำ ต้นเนี่ยเข้าไป อบ เพื่อให้ต้นเนี่ยและยอดมันประสานกันแล้วก็แตกใบอ่อนออกมาแต่ปัญหาที่พบนะครับสำหรับถ้าในกรณีที่มือใหม่แล้วจะหัดทำเนี่ย ปัญหาที่พบและเจอกันบ่อยมากก็คือหนึ่งเชื้อรานะครับเข้าที่ยอดแล้วก็มีอาการที่เรียกว่ายอดเน่า การที่พบปัญหาตรงนี้คือหนึ่ง หนึ่งเลยนะครับที่เป็นปัญหาหลักๆก็คือการงดน้ำที่ น้อยเกินไปถ้าเกิดเรามองว่าดินของเรายังชุ่มฉ่ำและ มีความชื้นสูงเกินไปเนี่ยเวลาเรานำต้นตอนะครับเข้าไปอบในถุงจะพบว่าในถุงของเราเนี่ยไอน้ำเยอะมาก และเมื่อ ทำการอบไปสักพักหนึ่งนะครับยอดจะค่อยๆดำ บางต้นก็แตกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเน่า แต่ถ้าเรา ทำการงดน้ำปล่อย ดินเนี่ยจนดู ถึงขั้นเกือบแห้งนะครับแล้วก็ต้นที่เราจะนำมาเสียบเนี่ย ก็คือใช้เป็นแบบดินที่เกือบแห้งเลยเนี่ยแล้วเอาเข้าอบตัวนี้จะไม่พบปัญหาในเรื่องของเชื้อราที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่นำไปเข้าถุงอบแล้วเพราะว่าถ้าไอน้ำที่เกิดขึ้นน้อยก็จะทำให้ยอดของเราเนี่ยไม่ค่อยเจอเชื้อรานะครับ ในส่วนของ อีกอันนึงที่จะเจอในเรื่องของถุงอบถ้าสมาชิกใหม่จะไปทำเนี่ย การเลือกยอดจะเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเราเลือกยอดที่อาจจะเป็นยอดอ่อนจนเกินไปนะครับก็มีผล ทำให้ยอดเน่าได้นะครับหลังจากที่นำเข้าไปถุงอบแล้วก็คือว่าถ้า ฟันธงก็เหมือนที่ผมบอกอันแรกนะครับวิธีการใช้พาราฟินจะดีกว่า วิธีการที่เอาต้นที่เสียบยอดแล้วเอาไปเข้าถุงอบเพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของ การงดน้ำที่น้อยจนเกินไปเนี่ย จะส่งผล หลังจากที่นำเข้าอบแล้วเราจะเจอเชื้อราหลังจากที่ เอาออกจากถุงอบหรือเจอระหว่าง ในยี่สิบห้าวันที่เราเอาต้นเข้าไปอบนะครับก็จะทำให้ต้นที่เราเสียบแล้วมันไม่ติด คราวนี้คนที่อยากจะฝึกฝีมือที่ผมบอกแล้วว่าฟันธงไปทางพาราฟิล์มเนี่ยคือมันง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปวางตากแดดได้เลยถ้าเกิด เหมือนที่ผม ทำไว้เนี่ยประมาณห้าสิบต้นเนี่ยชุดนี้นะครับที่เพิ่งแตกยอดเนี่ย มีการผ่าฝนหนึ่งครั้งนะครับที่ตกใหญ่มาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วางตากแดดไปเลยเพื่อดูว่าถ้าตากแดดแล้วเนี่ยมันจะสามารถแตกยอดจะเหี่ยวจะอะไรไหมผมเอาแบบโหดๆไปเลยเพื่อที่จะเอามาทำเป็นวิดีโอนี้ จะได้การันตีกับมือใหม่ได้สำหรับการที่นำยอดมะม่วงนะครับมาเสียบยอดแล้วก็เอาไปวาง ซึ่งถ้าหากไปวางในร่มมันอาจจะเกิดการที่เรียกเรียกว่าพอเอาออกแดดอาจจะเกิดอาการอ่อนแอแต่ผมสายโหดผมเอาไปทดลองเลยโดยการที่เอาไปวางตากแดด แล้วก็ตากฝนด้วยหนึ่งครั้งก็พบว่าการเสียหายจากยอดเน่าที่ฝนตกใส่เนี่ยมีประมาณยี่สิบต้นนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าฝนมันตกหนักแล้วตกแรงจริงแล้วผมไม่ได้ไปเก็บเข้าก็ทำให้ฝนเนี่ยมันตกใส่ยอดในกรณีที่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยวิธีการแบบนี้เอาไปวางเสียบยอดแล้ววางทิ้งไว้เนี่ย จะได้ผลดีมากนะครับเพราะว่าการที่ เราจะทำต้นมาเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของการที่ว่างดน้ำพอหรือไม่พอนะครับ เมื่อเสียบแล้วเนี่ยเราสามารถลดน้ำให้ได้ทุกวันนะครับแล้วเขาก็จะแตกยอดแบบนี้อันนี้ต้องบอกว่าผมเสียบยอดแล้วก็เลี้ยงมาต้องบอกว่าหนึ่งเดือนนะครับเพียงหนึ่งเดือนก็จะแตกยอดขึ้นมาประมาณนี้แล้วแล้วก็หลังจากนี้พอแตกยอดเสร็จนะครับผมจะทำการเปลี่ยนถุงเพื่อให้เป็นถุงไซส์ใหญ่แบบนี้แต่ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ต้นที่เสียบยอดแบบถุงอบนะครับเพราะว่าเสียบยอดแบบถุงอบ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับมันจะต้องมีการ ลิดใบออกในบางส่วนเพราะว่าเราต้องงดให้เขาเนี่ยไม่เกิดอาการที่เรียกว่าคายน้ำระหว่างออยู่ในถุง ถ้าเกิดเขาคายน้ำมากเกินไปเนี่ยยอดมันก็จะเหี่ยว โดยถ้าเทียบกันกับแบบพาราฟิล์มเนี่ยเราตัดใบทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ ทำการพัน ด้วยพาราฟิล์มทับลงไปนะครับโดยการพันพาราฟิล์มเนี่ยก็ดึง ยืดแล้วก็ดึงอ่าเขาเรียกว่าพันทับ หนาหน่อยต้องบอกว่าพาราฟิล์มมันมีความบางก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราพันทับหลายๆรอบเนี่ยมันก็จะทำให้ ยอดเราเนี่ยค่อยๆโผล่มาแต่ถ้าเกิดเราพัน หนึ่งครั้งหรือพันบางจนเกินไปนะครับมันจะทำให้ยอดเนี่ย ยังไม่ทันจะโผล่มานะครับแต่ว่าพาราฟิล์มเราเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่า ทะลุซะก่อนนะครับบางทีจะเจอปัญหาตรงนี้แต่ก็คือที่ผมเจอแล้วผมสรุปมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ พันทับประมาณสักสองรอบนะครับแล้วก็ เอาไปวางตากแดดได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของการที่ว่าจะไปทะนุถนอมผมทดลองมาให้แล้วนะครับว่าสายโหดเอาไปตากแดดมันสามารถที่จะแตกยอดผ่าแดดผ่าฝนออกมาได้แล้วก็จากห้าสิบต้นต้องบอกว่าเสียหายประมาณยี่สิบต้นเนี่ยมันเกิดจากฝนตกแล้วก็น้ำลงบนยอดแต่ถ้าเกิดบ้านใครฝนไม่ตกแล้วก็มีอากาศที่เรียกว่า ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับแล้วก็สามารถใช้วิธีที่ผมการันตีไปเนี่ยมือใหม่ก็สามารถทำได้เลย แล้วก็พาราฟิล์ม หาซื้อที่ไหนอันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยมากนะครับพาราฟิล์มมีขายใน Shopee Lazada search คำว่าพาราฟิล์มจะเจอนะครับมีเจ้าที่เขาแบ่งขายมีเจ้าที่เขายกม้วนต้องบอกว่ายกม้วนเนี่ยมันแพงสำหรับคนที่ทำหลายๆอย่างเหมือนของผมเนี่ยทำเยอะๆหลายๆอย่างซื้อจะคุ้มนะครับแต่ถ้าเกิด มือใหม่อยากจะขยายห้าต้นสิบต้นซื้อเป็นแบบเจ้าที่เขาแบ่งขายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเนี่ยก็ สั่งซื้อแบบนี้ดีกว่าแล้วเอามาใช้แค่ ตามที่เราต้องการเท่านั้นอย่ามาเก็บนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเก็บนานๆไอตัวแผ่นพาราฟิล์มเนี่ยมันก็จะมีความเปื่อยของมันได้นะครับวันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้จากประสบการณ์เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับมือใหม่ที่ถามเข้ามาว่าอยากจะเสียบยอดมะม่วงใช้วิธีการแบบไหนแล้วประสบผลสำเร็จ มากที่สุดอันนี้ก็พิสูจน์ให้แล้วแล้วก็ไปทำให้แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ